เมื่อดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง แม้ความรักยังเคยมีมั่นคง จะลางไกลไม่หวนกลับคืนมา ออกจากไปบนทางที่หิวโซ ไม่รู้คืนรู้วันเวลา ขอเศษเงินเศษทานผู้ผ่านมา เพียงเมตตาฉันบ้าง เป็นครั้งคราว อยู่ในโลกความมืดอันลึกลับ คงสดับรับได้แค่สำเนียง มองหามองเห็นก็เป็นเพียง ในความฝันยามฉันล้มตัวนอน พอตื่นมาพันพ้นกับความหมาย ยังหายใจเนื้อตัวยังเผาร้อน ยังมีหวังเห็นดวงตะวันลอยจะมัวนอนนิ่งเนิน อยู่ทำไม ว่านี่พบพระเนจร เที่ยวเร่ร่อนร้องเพลงแร่เศษเงิน ที่เหลือกินเหลือเก็บเป็นส่วนเกินนำเงินสะสม รักษาดวงตา อ่าสวัสดีครับผม ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก็จะมารีวิวนะครับผมตู้แอมป์ก่อนจะส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอมป์ ดี เอ็ม สามสิบ นะครับผมอ่า ก็ลูกค้าสั่งมาจาก Shopee เนาะ เมื่อสักครู่นะครับผมก็ได้เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นบลูทูธนะครับผมอ่าอันนี้นะครับ เชื่อมต่อเป็นบลูทูธแล้วก็ใช้กับกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับผมอ่า นี่ครับ อ่าแล้วก็ ลองเปิดเป็น sound คาราโอเกะดูเนาะอ่า เสียงดีมากครับตัวนี้ จริงๆมันเป็นแอมป์กลองนะครับผมแอมป์กลองแล้วก็ส่วนมากลูกค้าจะใช้กับกลองเนาะแล้วก็เบสก็ได้นะครับหรือกีตาร์โปร่งก็ดีเลยนะครับผม เสียงดีมากครับ ก็ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับสินค้าใช้งานได้ปกตินะครับผม ก็ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ